เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน อภิรักษ์โกธิมีชื่อเล่นว่ารักกี้ อภิรักษ์เรียกตัวเองว่ารักกี้ ตอแหลมากอีใจผีอีฉิบหาย โกงชาวบ้านหมื่นกว่ารายบางคนตาย เพราะสูญเงินรับไม่ได้ทำร้ายตน อีรักกี้มีความฝันมั่นหน้าโหนก หมากปริญอยู่ในอกมาแต่ต้น อยากจะหล่อแบบพี่หมากเหมือนต้องมน ไปหาหมอก็หลายหนขนรูปไป หมอครับหมอผมอยากหล่ออยากฟอเฟี้ยว แบบคนนี้ยามแยกเขี้ยวสาวเข้าใกล้ คิมเบอรี่เมียพี่หมากแสนไฉไล ช่วยผ่าตัดช่วยแปลงกายย้ายเศียรมาร หน้าตาเดิมที่พ่อแม่เผื่อแผ่ให้ บอกตรงๆไม่ถูกใจผมหน้าด้าน อยากถอดหัวอันขี้เหร่ผมรำคาญ กราบเรียนหมอช่วยประหารใบหน้าเดิม เฮ้อเฮ้อเฮ้อหมอถอนใจไปห้องน้ำ อีรักกี้ก็รีบถามตอนไหนเริ่ม หมอเตะหน้านอนลงเตียงหยุดเหิมเกริม แล้วแต่บุญและการเสริมเพิ่มสตางค์ ศัลยกรรมไม่อาจเคี่ยนเปลี่ยนสันดาน ความระยำความใจมารยังสิงร่าง ความโลภมากหลอกลวงคนยากอำพราง อีรักกี้เจ้าสำอางห่างศีลธรรม โพสต์รูปตนลงอวดโอ้โลกออนไลน์ ถามเพื่อนเพื่อนไม่มีอายทุกเช้าค่ำ เหมือนพี่หมากไหมทุกคนหล่อโลกจำ เหล่าสหายก็ปากคว่ำแต่ทำใจ ต้องตอแหลให้รักกี้มีความฟุ้ง เหมือนมากจะออร่าพุ่งหล่อใช้ได้ ส่วนตัวกูอ่านคอมเมนต์ของพวกควาย อยากจะอ้วกยอเข้าไปไอ้ส้งติง สัดส่วนหน้ากับลำตัวดูชั่วมาก เตี้ยเหลือเกินเดินหางลากดูรุ่งริ่ง หน้าบานบานแปลกพึลึกคนหรือลิง ศัลยกรรมทำหน้าปลิงหรือไอ้ซาม ส่วนอีเมียอีจิกกีทำจมูก ปลอมฝังลึกยันกระดูกคนมองข้าม เสริมโง่เฮงบอกรับทรัพย์เข้าอาราม อีห่านจิกกดเลวซามตั้งกันเอง ธุรกิจค้าความงามเล็ดมีอิน ใช้แก้ไขยามคนหมิ่นโดนข่มเหง หน้าผิดรูปอัปลักษณ์คนกลัวเกรง ศัลยกรรมไร้บรรเลงรักษากาย ให้คนที่มีปมด้วยเข้าสังคม เล็ดมีอินเหมือนเทพพรหมพอช่วยได้ แต่ในเคสอีรักกี้กูแปลกใจ เหมือนปลอมตัวหลอกคนไทยด้วยหน้าตา ให้ดูดีมีโอกาสเข้าวงการ ดงดาราบอกตาหวานเข้าท่า ยิ่งมีเงินเป็นพันล้านรีบเชิญมา แทบเลียตีนเลียแข้งขาออกทีวี กลอนตอนนี้มีประเด็นเรื่องความฝัน อีรักกี้กูรู้ทันอีใจผี หมากปริญคือต้นแบบหน้าคนดี แต่ไร้ผลเพราะบัดนี้ติดตาราง เงินที่ฝากลากไปฝังต่างประเทศ หากออกคุกเตรียมเสด็จเตรียมย้ายร่าง ไปเสพสุขอยู่เมืองนอกนอนพุงกาง 20 ปีทรัพย์ไม่จางแต่ทวี เพราะดอกเบี้ยไม่ต่ำเตี้ยทวีคูณ เงินคนอื่นใช้เป็นทุนเอามาบี้ อยากได้คืนให้ไปถาม KGB FBI ช่วยขยี้นำกลับมา กูเปล่าเล่นหรือลงเงินนะอีดอก ยากจนไงข้าวจะกรอกยังรอท่า เทรดไม่เก่งแต่เทรดเองบางเวลา ปัจจุบันหมดตูดจ้าเป็นชาวดอย แต่ก็เทรดด้วยมือกูอีห่านจิก พังเพราะกูไม่มีทริคแถมเงินน้อย เปิดหูเปิดตาเหมือนโรงเรียนพอเอนจอย เข้าใจเกมการรุกถอยความอดทน จบไปก่อนกลอนเล่าย้อนก่อนติดคุก ว่าหนังหน้าอีหนูพุกอีโจรปล้น มีต้นแบบคือพี่หมากใช่อำพล ใช่ฉัตรชัยหรือนพพลโกมารกูล ใช่เอาหน้าเสกสกลคนคิดคด เป็นต้นแบบทรยศให้วาวุ่น แต่จิตใจแบบเดียวกันอ้างบาปบุญ ไร้ศีลธรรมชอบต้มตุ๋นประชาชี จบตอน อภิรักษ์โกธิมีชื่อเล่นว่ารักกี้
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี